สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามมื้อนี้บ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมาชมงัวงามนะครับที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกชมภูบุตรมื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันเสาร์ที่10มิถุนายน2566พี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศคึกคักพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนบ่แดดบรรยากาศดีดีพี่น้องนะครับผมย่านถ้าฝนตกก่อนแล้วพี่น้องเนาะแต่ว่าคึกคักแห้งพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศ บ้านสมหวังงัวงามฝากพี่ฝากน้องอีกครั้งหนึ่งก่อนสิออกชมงัวงามเนาะพี่น้องเนาะก่อนสิพาอัปเดตราคางัวที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกเฮาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่พี่น้องเพิ่นกำลังเอางัวขึ้นรถพี่น้องงัวตัวดำๆสายขุนล่ะเพิ่นกำลังเอาขึ้นรถ เก่งในตะเกาเพิ่นพี่น้อง นี่เพิ่นกำลังงัวขึ้นรถ อันมันไปบ่ทันใดซั่นเด้พี่น้องเว้าถาเนาะเพิ่นเอางัวขึ้นรถลัดอยู่อ้าวอ้าวอ้าวมาละมาละ ไปไปพี่น้องอย่ามาหากันเด้โอ้มันสิหลุดเด้บัดนี้ โอ้ยหลุดแท้นานหลุดแท้หลุดแท้หลุดแท้เพิ่นผูกบ่ดีหลุดดังขาดเด้บัดนี้ดังสิขาดเด้อค่อยๆค่อยๆมาเอาเขาดังมันเด้อระวังดังมัน โอ้ยระวังดังระวังดัง ไล่ขึ้นไล่ขึ้นขึ้นแน่นอนบัดนี้ขึ้นขึ้นปึ๊บ ขึ้นโดดโดด คึบ โย่โย่โย่ก้นโย่ก้น <laughs> อ่ะเบิ่งเพิ่นเอางัวขึ้นรถอยู่พี่น้อง <laughs> อึบอึบอ้าวดึงขึ้นดึงขึ้นอึบ อ้าวขึ้นนี่ล่ะขึ้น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  ขึ้นอึบโอ้ไป ไม่ผู้หนึ่งอยู่เนาะผู้หนึ่งมาอยู่ผู้หนึ่งมาอยู่ไว้ มาอยู่ก้นมาอยู่ก้น อ่ะโอเค ดังสิขาดเด้เนาะ คล้องไว้คล้องไว้ซะก่อนเพิ่นว่า <laughs> อ่ะพายางพี่น้องเบิ่งเพิ่นเอางัวขึ้นรถอยู่ซะเด้ อ่ะเสียเวลานิดนึงบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องมันขวางทางย่างบ่ได้ซะเด้อ่ะไป มาเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง งัวหลายคือคักคือเก่าพี่น้องบรรยากาศตลาดนัดชมภูบุตรเฮานะพี่น้อง เช้ามื้อนี้ก็ ครึ้มย่างง่ายพี่น้องก็บ่ถึงกับว่าเละนะพี่น้องเนาะมาเปิดราคากับงัวเพิ่น ขออนุญาตครับขออนุญาตถ่ายทำแม่ลูกกันเด้เนาะ แม่ลูกพี่น้องลูกแม่ต้นโตดีดีลูกเพิ่นยาวอาดหลานเลยลูกเพิ่นสีแดงนะครับสีแดงจัดจ้านน้ำไตดีน้ำไตกระชับพี่น้อง นี่หน้าตาเพิ่น บ่ทันสนเข้านะครับผม นี่เบิ่งแม่เพิ่นบาดนี่แม่เพิ่นหล่นธรรมชาติลูกก็สิหล่นธรรมชาติเบิ่งทรงนี่แม่เพิ่นพี่น้องแม่ออกสีกาบไหลแน่พี่น้องต้นโตสูง140ได้แม่เพิ่นนี่แม่เพิ่นหล่นธรรมชาติมาฟังราคาเพิ่นเปิดเท่าไหร่คือโคมนี่42 2ตัวเด้พี่น้อง42แม่ลูกลูกแม่ลูกงามแล้วแม่ลูกแรกอยู่เด้พี่น้องแม่ลูกแรกนี่ลูกสาวเพิ่นลูกสาวเพิ่นเป็นตาเลี้ยงพี่น้องลูกพ่อดังอยู่เนาะ นี่ ลูกพ่อดัง42เพิ่นเปิดไว้ลูก แม่เพิ่นหล่นธรรมชาติเลยมาจากไสครับ ราศีสไลศรีสะเกษพี่น้องเอาฝากเบอร์โทรหนะครับบัดนี้ 082 531 2233เพิ่นมาจากราศีสไลด์ศรีสะเกษแม่ลูก42พี่น้อง ต่อรองได้อีกเพิ่นว่าเอาขอบคุณหลายๆมันครับผม อย่างต่อพี่น้องแม่ลูก42เพิ่นเปิดไว้ราคาพอฟังพี่น้อง อย่างต่อพี่น้องเนาะ มาชม งัวทางพี่น้อง มีทุกสายเด้งัวเพิ่นพี่น้อง มื้อนี้เข้าตลาดหนาแน่นนะครับผมเบิ่งบรรยากาศคนมาซื้อก็หลายคนมาขายก็เยอะพี่น้อง หลายนะครับผม พายางพี่น้องหาจังหวะพี่น้องเนาะชิงออกมาทางนอกอยู่เพราะว่ามันแน่นทางในพี่น้อง ทางในแน่นถ่ายทำบ่ได้บ่ถนัดในการถ่ายทำอ่ะโอ้หัวมุมๆผู้ใดเนาะคืองามแต่ตัวนี้เนาะงามดีพี่น้องสีสันดีดีเพิ่นผูกไว้ อ่ะหัวผู้ใดเนาะตัวนี้เนาะ งามดีอยู่พี่น้อง ของผู้ใดลูกมามุมนี่
อันนี้ของเพิ่นทางผม
โอ้ของเพิ่นทางพุ่นบ่ของห้อยบ่ โอ้มาขออนุญาตถ่ายทำหน่อยครับ โอ้บ่เพิ่นบ่สะดวกเพิ่นว่า <laughs> บ่แม่น <laughs> โอ้เพิ่นสิไปทางพุ่นอ้าวบ่เป็นหยังครับเพิ่นบ่สะดวกหาหม่องสะดวกเนาะหาหม่องสะดวก มาเบิ่ง แม่สาว ท้องบ่เพิ่นกำลังต่อรองกันบ่ ขออนุญาตครับ ท้องเด้เนาะ ท้องแม่สีกาบไหลท้องสาวเด้เนาะ ท้องสาวอยู่เด้พี่น้องต้นโตที่ดีเบิ่ง เครื่องเพิ่นพาพี่น้องสีออกกาบไหลท้องแล้วท้องอ่างลางอยู่พี่น้อง เบิ่งถ่ายเพิ่นงามอยู่ต้นโตสูงถ่ายสูง130ได้พี่น้องความสูงเพิ่นหน้าตาเพิ่นเปิดเท่าใดฮึ
25,000
25ในราคาทองนี่พี่น้องประกันทองพร้อมเรียบร้อยเด้นี่ทองใหญ่แล้วพี่น้อง25,000เพิ่นเปิดไว้ <laughs> อันเพิ่นยืนอยู่ขอนแต่ว่างัวนั่นสูงอยู่เพิ่นยืนขอนมันก็เลยคือเตี้ย <laughs> อ่ะ25เพิ่นเปิดไว้พี่น้องอ่ะฝากเบอร์โทรหน่อยครับบัดนี้
093
เท่าไหร่ก่อน
093
093
360
360
5
5
23
2 3เอาไหมหูบ่ดีเขามาไกลๆอ้าวเบอร์โทร
093
093
3605
3605
230
230 25แม่สาวท้องแรกงามงามพี่น้องพอต่อรองราคา25นึงได้พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้อ้าวขอบคุณหลายๆมันฝากบ้านสมหวังวัวงามน้ำแน่ครับผม มาเบิ่งบรรยากาศทางพี่น้องบรรยากาศการซื้อการขายเอ้ยแม่สาวนี่คืองามแต่สีเพิ่นพี่น้องมาขออนุญาตน้ำเพิ่น ขออนุญาตครับ สีอย่างเขาเอิ่นสีนิ่นวะ สีนิ่นเนาะเขาเอิ่นเนาะบุ้ยนิ่นเลยพี่น้องน้ำไตกระชับงามคักพี่น้องต้นโตยาวอาลาดพี่น้องสูงถ่ายเพิ่นสูง145ได้ถ่ายเพิ่นเบิ่งหางเพิ่นเครื่องเพิ่น นิ่นเบิดโตเลยพี่น้องนี่เขาเอิ่นว่าสีนิ่น สีกำๆนะพี่น้องเขาเอิ่นสาวอยู่เนาะ บ่ทันท้องตัวบ่ทันทับ
ถ้าท้องครับท้องว่าง
ฮะ
ท้องว่าง
พร้อมผสมเลยเนาะ สาวพร้อมผสมพี่น้องเปิดเท่าไหร่ฮึ
เปิดไว้23ครับ
23พี่น้อง 23,000เด้พี่น้องราคางัวสูงเด้บ่แม่นน้อยบ่แม่นแม่น้อยเด้พี่น้องสีนิ่น บุ้ยพี่น้องงาม ต้นโต23เพิ่นเปิดไว้ราคา พอต่อรองพี่น้องต้นโตก็ดีแม่สาวอยู่พร้อมผสมเพิ่นว่า เอาฝากเบอร์โทรนี่ครับ
061
061
080
080
0696
0696 23เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเพิ่นมาจากไสฮะ
มาจากเกษตรครับ
เกษตรวิสัยร้อยเอ็ดเฮาพี่น้องโอ้ยพอต่อรองพี่น้องต่อรองกันดีได้อีกนิดนึงเนาะ
ต่อรองได้อีกครับ
ต่อรองได้อีกอ่ะขอบคุณหลายๆมานครับผมฝากบ้านสว่างง่วงงามน้ำเนี่ย
ครับ
อ่ะย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ อ่ะ แม่สาวของผู้ใดเนาะนี่ของคุณนี่งาม ของพ่อเพิ่นอยู่ไสนอนนี่เนาะงามดีพี่น้อง มานแล้วบ่มื้อนี้
ยังมื้อนี้ยัง
ย่างอยู่บ่ไส นี่บ่สองตัว
แม่น
สองแม่สาวของเพิ่นเพิ่นได้มามีแต่งามเดียวแต่เก่าแม่นี่เปิดเท่าใด
แม่นี่เปิด39ท้อง
39ท้องแล้วพี่น้อง
ประกันท้อง
39ประกันท้องพร้อมอุ้ยตะหนอกเพิ่นตั้งตรงขาหน้าเลยพี่น้องหูเพิ่นชิบงามพี่น้องโบดเต็มพิกัดเบิ่งแข้งขาเพิ่นกำไลสี่ขาพร้อมเลย ท้องแล้วประกันท้องใส่พ่อได้ไว้ฮึ มีใบมีหลอด โอ้มีใบมีหลอด ใส่พ่อดังไว้พี่น้องมีใบมีหลอดครบเพิ่นว่า
เลข68
โอ้เจ้ากาเลส68 KF68 พี่น้อง ของวิไลฟาร์มเพิ่นเจ้ากาเลสพี่น้อง KF68 พ่อดังเลยพ่อบักใหญ่เลยพี่น้อง ท้องแล้วจักเดือนก่อน เบิ่งกันนะพี่น้องขออนุญาตเพิ่นเบิ่ง
เบิ่งเลย
กำหนดคลอดเพิ่นธันวาเนาะ
แม่น
25ธันวา66โอ้ยใส่ปีใหม่เลยพี่น้องกำหนดคลอดเพิ่นผสมมีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎามิถุนากับประมาณ3เดือนกว่าเพิ่น คลอด ธันวาเลยปลายปี เปิดไว้เท่าไหร่ก่อน23 เออ39เพิ่นเปิดไว้39เนี่ยพี่น้องเว้าผิด39งามดีอันอีกแม่นึงล่ะบาดนี้
39
แม่นั่น
แม่นี่เปิดไว้25
35โอ้25แม่นบ่
แม่น25
25 39แม่สาวนี่ก็บ่น้อยเพียงแต่บ่ทันมั่นพี่น้องเพียงแต่บ่ทันท้องเนาะ
เพราะนั้นท้องแม่น
โอ้บ่ทันท้องซื่อๆสีสันก็ดีอยู่พี่น้องแม่สาวนี่น้ำไตงามเบิ่งพี่น้องแข้งขาหน้าตา นี่พี่น้อง25 39แต่ว่า39ท้องแล้วพี่น้องใส่กับเจ้ากาเลดไว้ คลอดปลายปีพอดีเลย อ่ะฝากเบอร์โทรนะครับบัดนี้
088
088
371
371
8637
8637เพิ่นมาจาก
กุดซุ่ม
กุดชุ่มยโสธรพี่น้องมาจากทางเดียวกันงามอีหลีกล้วยงัวเพิ่นใดมากมื้อนี้โดยเฉพาะท้อง39ต่อรองได้อีกอยู่เนาะ
ต่อรองได้
ต่อรองได้อีกขอบคุณหลายๆหมานเด้อครับผม อ่ะอย่างต่อพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย อยู่ตลาดชมภูบุตรคือคักพอสมควรพี่น้องงัวงามกะหลาย พากันย่างมาทางผีนิดนึงนะพี่น้องเนาะเบิ่งงัวอันบ้านซ้ายบ้านเฮาก็มี เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศโอ้ยบักผู้น้อยตัวนี้สมางามแท้พี่น้องต้นโตดีดีผู้น้อย ของผู้ใดเนาะสมางามแท้ พอพันธุ์แดงจึงคืงของผู้ใดฮือ ของห้อยบ่ เบิ่งผู้บักผู้น้อยพี่น้องเพิ่นสมางามแท้ลูกผู้ใดฮือ ลูก CY096 นี่เนาะตันจือลือคือพอเลยเบิ่งตะหนอเพิ่นพี่น้องเนื้อหนังมังสาเบิ่งพี่น้องจักเอามาแต่ไสป้าโธ่ย่นๆหนาๆเอาไปเป็นพอขอกพอขายได้เลยพี่น้องเพิ่นแยกมาเนาะ เปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่26 26อยู่พี่น้องโอ้ยงามกว่าเพิ่นนี่พี่น้องป้าดมันเอามาแต่ใส่เนื้อหนังงามพี่น้อง เข้าตำราพอพันเลยหลังตรง สี่เหลี่ยมผืนผ้าพี่น้องเหลี่ยมจัด ปลายเครื่องดำผู้ด่าหน้าตาเพื่อนพี่น้อง แยกแม่มา26เพิ่นเปิดไว้ อุ้ย ราคานี่ต่อรองได้อยู่เนาะ ต่อรองได้อยู่งามเด้พี่น้องบักผู้น้อยตัวนี้26เพิ่นเปิดไว้มาจากไสครับ
จากสารคาม
สารคามเฮาพี่น้องเอาฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
093
093
548
548
8465
8465 26ผู้น้อยสาย CY 096งามงามพี่น้องต้นโต งามอีหลีอ้าวขอบคุณหลายๆหมานครับผม ย่างต่อพี่น้อง ของห้อยบ่นี่
ครับ
อ้าวสวัสดีครับขออนุญาตเด้อท้องบ่ฮึ
บ่ครับงัวแม่สาว
งัวแม่สาวอยู่เนาะแม่สาว สูงถ่ายเพิ่นสูง135ได้เครื่องดำหางยาวพี่น้องหางยาวต้นโตดีสีออกบ่แดงจัดปานใดแต่ว่าน้ำไตกระชับพี่น้องงามดีต้นโตดีเขาเพิ่นหูขีบหูงามพี่น้อง ขามีกำไลสี่ขาชัดเจน เปิดเท่าไหร่ฮึ
32ครับ
32เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง32ต่อรองได้อยู่เนาะนี่ต่อได้เพิ่นว่าเบิ่งผายเบิ่งต้นโตเพิ่นพี่น้อง32เพิ่นเปิดไว้เบิ่งรอบโตพี่น้องอ่ะ32เนื้อหนังดีเหลี่ยมโตดีพี่น้องสีสันดี แม่สาว งามอยู่ของเพิ่นพี่น้องเพิ่นมาจากไสฮึ
มาจากจตุครับ
จตุรพักษ์พิมาน101เฮาเนาะเอาฝากเบอร์โทรหนะครับบัดนี้
062
062
882
882
4412ครับ
4462
4412
โอ้4412พี่น้องเพิ่นมาจากจตุ งามพอต่อรองของเพิ่นพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆหมาเด้อครับผม อย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ โอ้แม่ขาวของผู้ใดเนาะสมางามแต่แม่สายเท่าพี่น้องงามงามแม่บักใหญ่หมู่ของผู้ใดเพิ่นมาสายเท่าสาย หัวน้อย ของผู้ใดหื้อนี่
เนี่ยมาบ่จักคือกัน
เออเนาะเพิ่นผูกไว้ <laughs> ของผู้ใดเนาะ ลูกแม่หรือลูกผู้คือมาตันดีแท้ ลูกแม่ โอ้ตัวนั้นลูกผู้โอ้สองคู่มีสองโคมอยู่นี่งัวบ้านๆสองอันนี้ลูกแม่อันนั้นลูกผู้เพิ่นผูกไว้พี่น้องบ่ฮู้ของผู้ใด โอ้ งามของเพิ่นอยู่ แม่บักใหญ่นี่ก็บ่ฮู้ของผู้ใดงามๆพี่น้องแม่บักใหญ่ ในห้อยเพิ่นผูกไว้อ่ะย่างต่อพี่น้องเฮามาเบิ่ง แม่สาวนี่งามๆพี่น้องของผู้ใดน้อ เดี๋ยวไปขออนุญาตเพิ่นถ่ายทำ แม่สาวสองแม่สาวงามดีพี่น้องบ่ฮู้ของผู้ใดเพิ่นผูกไว้แล้วพี่น้องนี่เบิ่ง สองแม่สาวน้อย เพิ่นกำลังมัก โอ้เพิ่นกำลังต่อรองกันเพิ่นกำลังต่อรองอยู่พี่น้อง เพิ่นกำลังเบิ่งงัว สองแม่สาว อ่ะเบิ่งบรรยากาศการต่อรอง งามดีเดี๋ยวไปขออนุญาตเพิ่นถ่ายทำ เพิ่นกำลังต่อรองกัน งามอยู่พี่น้อง สีสันดีต้นโตดีหางงาม เพิ่นกำลังมักนำบ่สวัสดีครับเพิ่นกำลังต่อรองกัน สองแม่สาวเนาะได้มาเนาะหรือหลายอยู่สี่โอ้สี่ต่อรองต่อไปเลยเพิ่นว่า1 2 3 4ตัวนี้สีแดงดีน้ำไตดีงามดี29เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง ลูกพ่อดังเด้พี่น้องต้นโตน้ำไตดีต้นโตดีหน้าตา29เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง สูง135ได้อยู่ความสูงเพิ่นนี่น้ำไตดีหูชิบหูงามพี่น้อง29เพิ่นเปิดไว้ราคาบ่พอ30,000พี่น้อง อ่ะบาทอีกแม่นึงเท่าไหร่นี่
27,500
27,500ตัวนี้ก็งามพี่น้องต้นโตดี น้ำไตดี ชิบหูงามพี่น้องเนื้อหนังดีพี่น้อง เห็นบ่ย่นๆพี่น้องงามดี 27,500เพิ่นเปิดไว้แม่สาวนี่พี่น้องแม่สาวหน่อยสาวเก้า 27,500มาเบิ่งอีกสีนวลขึ้นมาพี่น้องสีนวลๆตัวนี้เท่าไหร่ 17,500เด้อพี่น้องบ่น้อยเด้อพี่น้อง 17,500แต่ว่าสีออกกาบไรสีนวลๆพี่น้องสีเม็ดกระเปลือกเหนียว 17,500 ตัวนี้ล่ะบาดนี้
23,500
23,500หนาใหญ่ ต้นโตดีแต่ว่าสีกาบไรคือกันพี่น้องสีออกนวลๆสีเม็ดกระเปลือกเหนียวเบิ่งพี่น้องนี่27,000 23,500เนาะ
7,500
17,500 สองนั่น29กับ27,500 อ่ะ
ครับ
ฝากเบอร์โทรหนะครับบัดนี้
091
091
370
370
5524
5524เพิ่นมาจาก
กับห้อยลี่กับมะละใสครับ
ห้อยลือกำลาใสสีกาฬสินธุ์เนาะ
ครับผม
โอเคเลยขอบคุณหลายๆหมานครับผมฝากบ้านสว่างง่วงงามนำเด้อครับผมครับผม สี่แม่สาวเพิ่นได้มาพี่น้อง พอต่อรองผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้นะครับราคาถูกๆพี่น้องเนาะว้ายอีหล่ะหยอกซะว่างัวสิซน โอ้ยโอ้ยโอ้ยตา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 ยโอ้มันคือเจ๋งเด้ <laughs> โอ้มันหวงลูกมันหยอก มันหวงลูกมัน <laughs> เป็นตาย่านอยู่ได้แหละเนาะ <laughs> ของผู้ใดนั่น ของผู้ใด
พวกน่ะเท่าพ่อเสียไล่พูดแล้วคุณ
นี่บ่โอ้เอ้ามาขออนุญาตถ่ายทำเนี่ยมันแลนใส่ อันแม่ลูกอยู่บ่
แม่นแม่ลูกแม่ลูกแม่นนั่น
นั่นบ่ลูกเพิ่น โอ้ลูกแม่เพิ่นนั่นลูกแม่มันหวงลูกซั่นเด้พี่น้องนี่แม่เพิ่น
เออห้องลูกห้องลูกมันแสดงอยู่เสือ
แนวนี่ปีละโตพุ่นได้ลูกมันเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ปีละโตหัวบ้านเฮา
เออ
อันนี้เขาเอิ้นว่าไทยเลือดลอยเนาะนั่นลูกสาวเพิ่นงามๆพี่น้อง
แม่นแม่นแม่นเออลูกสาว
ลูกสาวคือแม่เลย
เออ
อ้าวเปิดเท่าไหร่โคมนี่
16,000
สองตัว
เออ
ว้ายพี่น้อง
ถือคักบ่
สองตัว16,000 เฉลี่ยแล้วตัวละบ่พอหมื่นพี่น้องเอ้ย
เออ 16,000 เออ
แม่ลูกลูกแม่แม่เพิ่นดีบ่ดีท้องพร้อมเนาะ
เออ
โอเคเลยเพิ่นปล่อยไว้มันน่าจะท้องอยู่
เออ แม่นมือต่อได้เด้ต่อได้
16,000 มา ต่อได้อีกต่อรองได้อีกเพิ่นมาจากไสฮะ
ต่อได้อีกเด้ 16,000มาจากเกษตรทางเกษตรพุ่นละ
เกษตรวิสัยร้อยเอ็ดเฮาเอาได้มาคมเดียวนี่บ่
เออ บ่ได้บ้านหกตัวเหลืออยู่เท่านี้ละ
โอ้เหลืออยู่เท่านี้เอาฝากเบอร์โทรหน่อยครับบัดนี้
089
089
577
577
2718
2718พี่น้องเพิ่นมาจาก
เออ
เกษตรเนาะ
ทางเกษตรวิสัย
ทางเกษตรวิสัยร้อยเอ็ดเฮา16
เออ
2ตัวแม่ลูกลูกแม่ต่อได้อีกเพิ่นว่า
ต่อได้อีก เออ
เอาขอบคุณหลายๆหมาเด้อ
ครับครับครับ
ฝากบ้านสมหวังงัวงามนำเนี่ย
ครับผม
ครับผม แม่แดงๆนี่ของผู้ใดเนาะแม่แดงๆนี่โอ้ทางพี่ ห้ามพี่น้องผู้น่ะแม่แดงจัดของผู้ใดบ่ฮู้เพิ่นผูกไว้พี่น้อง ทางพี่หลายอยู่ในหอยส่วนใหญ่เพิ่นผูกไว้พี่น้องอ่ะ อย่างมาเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็แม่ลูกคือกัน แม่ลูกแดงจัดคือกันแต่ว่าในหอยเพิ่นผูกไว้ส่วนใหญ่ เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายเบิ่งบรรยากาศตลาดชมภูบุตรพี่น้องขายงัวนะครับผม เบิ่งบรรยากาศนี่หอยเพิ่นพี่น้อง ขออนุญาตครับ แม่ลูกบ่นี่
แม่ลูกครับ
แม่ลูกลูกหยังฮึ ลูกแม่แม่ลูกลูกแม่แม่เพิ่นพี่น้อง แม่เพิ่นท่านท้องอยู่บ่ฮึ
ท้องแล้วครับท้อง3 เดือน
โอ้ท้อง3 เดือนเนี่ยแม่ลูกลูกแม่ได้พี่น้องลูกแม่แม่ท้องแล้วได้พี่น้องจ่ายลูกเบิ่งการจ่ายลูกพี่น้อง แม่ ออกสีกาบไรแต่ว่าลูกสีแดง
ห้อง 53 ตัวเนาะ53เนาะ
53โคมนี่โอ
ครับผมห้อง 53ครับท้องได้ 3 เดือนครับครับผม
้ ซื้อ 2 ได้ 3 53พี่น้อง2 ตัว 3ในท้องเปิดในราคาซื้อ2ได้3
53 ครับ
53พี่น้องโอ้ประกันท้องพร้อมเรียบร้อย
ครับผม 53
แม่ลูกลูกแม่พร้อมโอ้ย53เพิ่นมาจากไส
มาตาสารคามครับ
สารคามเนาะ
ครับ
เอาฝากเบอร์โทรหน่อยครับบัดนี้
เมืองตัวนั้นเลย
โอ้นี่บ่แม่สาวนี่บ่
นั่นครับ
โอ้แม่สาวเปิดเท่าไหร่
แม่สาวเปิดไว้24,500ครับ
24,500แม่สาวสูง100ถ่าย40ได้อยู่พี่น้อง240ได้140ได้ต้นโตดีดีแต่ว่าสีกาบไรพี่น้องสีออกนวลๆเครื่องพานะครับผมหางเพิ่นน้ำไตดีพี่น้องมีอีกบ่
หมดแล้วครับมีสองตัว
เบิดแล้วเนาะมีตอนนี้เนาะ
ครับครับมันขายหมดแล้วครับ
โอเคเอาฝากเบอร์โทรครับบัดนี้
098
098
938
938
6122
6122แม่ลูกลูกแม่แม่ทองแล้วเปิด
53ครับ
53แม่สาวเปิดไว้
สี่ 4,500ครับ 24,500ครับ
24,500ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรที่เพิ่นฝากไว้พี่น้องเพิ่นมาจากเกษตรเด้เนาะ
สารคามครับ
อ๋อสารคามแน่บ่ <laughs> สารคามขอบคุณหลายๆหมานฝากบ้านสว่างงัวงามนำเด้อครับผมครับ อย่างต่อพี่น้องเพิ่นมาจากสารคามเด้อมั้ยเนาะ
ตัวนั้น19,500ตัวนี้26,500
สวัสดีครับขออนุญาตครับ
อะไรพี่
หมานแล้วบ่มื้อนี้
ไปขายหัวแม่มันใหญ่ตัวนี้
โอ้เบิ่งสนใจตัวนี้ตัวนี้เปิดเท่าไหร่เนี่ย
อ่ะ
เปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้ถ้าเปิดในการว่านั่นก็
ครับ
ห้อง8,500จ้า28
285เนาะ
ค่ะ
285 28,500เขาเอิ่นว่างัวหยังฮื้อนี่ฮื้อ
หัวกัดจ้ะ
กัดงัวกัดกัดดำพี่น้องกัด ต้นโตงัวสาวอยู่ต้นโตดีดีพี่น้อง 28,500เด้พี่น้อง ต้นโตดีดี
ละไอ้ท่านได้ตรวจ
เนาะ แต่ว่าเบิ่งเนาะคืองัวท้องอยู่เนาะแต่ว่าต้นโตดีดีพี่น้องสูงได้พี่น้องบนสูง140ได้ความสูงเพิ่นกัดได้พี่น้อง
แม่น ย่านเป็นงัวม่านอยู่ดอก
เนาะเอาไปรุ่นเอาเนาะ
แม่นเอาไปรุ่นเอา
เอาไปรุ่นเอาเพิ่นว่า กัด
เพราะว่าเขาเจ้ามีพอพันเล่ไหม
28,500 อ๋อผสมเลเข้าไปนี่มีแต่สายเหนือเด้พี่น้อง
จ้ะ
อันกัดนี่ก็สายเหนือตันจือลือได้ลูกพี่น้องเบิ่งเอา
เบิ่งแล้วว่าบ่พลาดนะความอยู่ความกินเราคืองัวท้อง
อ๋อจินเจง
ค่ะกินเก่ง
นี่ประสบการณ์เพิ่นว่าน่าจะทองเอาไปรุ่นเอาราคา 28,500 พี่น้องพอสื่อพอต่อรองของเพิ่นเพิ่นมาจาก
เขาจุกจากวันน้องยามานี่
น้องยามาเนาะ
ค่ะ
โอเคเอาขอฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
085 152
085 152
7170ค่ะ ค่ะ
7170ได้มาอีกตัวนั้นแม่นบ่
แม่นอยู่
ตัวนั้นเท่าไหร่
32,000ค่ะ
32,000พี่น้องเพิ่นได้มา2ตัว32,000สีออกนวลๆสีกาบไหลต้นโตดีใหญ่ดีอ่ะให้เบิ่งซ้ำนี่เนาะเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม
แม่นค่ะ
อ่ะอย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ เพิ่น เปิดราคาไว้กับพ่อต่อรอง นะแม่ ทอง กัดสายกัด 28,500 สายเนื้องามอยู่พี่น้องของเพิ่นนะพี่น้องอ่ะมาเบิ่งทางพี่อีกยางมา เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง โอ้ยลูกน้อยๆอยู่ ลูกผู้น้อยๆของผู้ใดน้อนี่เนาะ แม่ลูก ลูกผู้งามๆของผู้ใดนี่ห้อยของห้อยเนาะ แม่ลูกลูกผู้ลูกได้จักมือแล้วโอ้ยลูกแม่ตัวโอ้ย ป้าดน้ำไตเพิ่นว่าเป็นตัวผู้ลูกแม่นี่พี่น้องสีแดงจึงคืงลูกแม่ 40,000 เพิ่นเปิดไว้ 40,000 พี่น้องลูกแม่นี่พี่น้องนี่ลูกหัวตาได้สัปดาห์ได้อยู่นี่ เบิ่งลูกเพิ่นตะนอกตั้งทอหล่อลูกแม่แม่เพิ่นงามๆพี่น้องตนโตดีดี หน้าตาแม่เพิ่นได้อยู่สูง145ได้น้ำไตแม่เพิ่นนี่ลูกสาวเพิ่นนี่พี่น้องกำลังกินนมอยู่แน่เบิ่งหน้าตา ลูกพ่อใดฮึ ลูกบ้านๆเนาะแต่ว่างามอยู่พี่น้อง40,000 40,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องมาจากไสเหรอ
มาจากปทุมรัฐ
ปทุมรัฐเนาะร้อยเอ็ดเฮาเอาฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
093
093
336
336
7224
7224 40,000แม่ลูกลูกแม่เพิ่นเปิดไว้แม่งามลูกสาวหัวตาออกพี่น้องงามๆอ่ะขอบคุณหลายๆมาฝากบ้านสมหวังงัวงามนำเด้อครับ40,000ได้ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องบ้านสมหวังงัวงามพาพี่พาน้องมา เลาะชมงัวงามที่ตลาดนัดโคกระบือชมภูบุตร ร้อยเอ็ดก็ได้ประมาณนี้พี่น้องเนาะผู้ใดสนใจตัวใดโคมใดคู่ใดแม่สาวตัวใดก็โทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้กับนายฮ้อยเพิ่นพี่น้องนะครับก่อนซื้อก่อนขายกันเนาะพี่น้องเนาะสอบถามรายละเอียดดีๆบ้านสมหวังงัวงามก็ได้แต่เพียงแต่ทายทำรายละเอียดบางส่วนให้เนาะพี่น้องเนาะส่วนรายละเอียดอีหลีก็เพิ่มเติมเอาพี่น้องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบพ้อกันแค่นี้ก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ